ทุกวันนี้ที่เราเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานสแสวงหาทรัพย์สินเงินทองกันมากมายและเราจะทราบได้อย่างไรว่าสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ยมันจะอยู่ดีๆกับเราตลอดไปเรามั่นใจอะไรไม่ได้เลย เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะมีอะไรก็ตามเราก็จะต้องสูญเสียมันไปทั้งหมดแม้แต่คนที่เรารักทุกคนจะต้องจากกันไม่วันใดก็วันหนึ่งอีกไม่เกิน40สิบปีนับจากนี้พวกเราทุกคนก็จะต้องตายจากกัน แล้วสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นหรือแม้กระทั่งผมเส้นเดียวเราก็ออกไปไม่ได้แล้วอะไรละ่ะที่จะเป็นเครื่องการันตีชีวิตของเราว่าหลังจากความตายเราจะขึ้นสูงหรือเราจะลงต่ำเราจะไปซ้าย หือเราจะมาขวาตายแล้วเราจะไปไหนสุขทุกอย่างไรใครรู้ได้นอกจากกฎแห่งกรรม